ครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม อยู่กับผมเองนะครับ nine-sai-free แล้วก็ห่างหายจากการเล่น map Blox Fruits ไปนานพอสมควรเลยนะ แล้วผมก็ไปกระทืบลีฟดินด้ามาที่โลก 3 นะครับผม ใช่ ซึ่งก็กระทืบเป็น 10 คนน่ะ คนเดียวเอาไม่อยู่นะครับผม มีผลพระ ผมจำได้นะ มีผลพระสองคน โอเค แต่ในวันนี้ของเราก็คือ ผมจะมาลองตามผู้เล่นใหม่ดูนะ ซึ่งค่าหัวผมก็ไม่ได้เยอะอะไรเลย ไม่ได้เยอะเลย แค่ 2.8 ล้านเอง อู้ คุณจะอากูเซียงฉันพูดไม่ได้นะ คุณหยุดความคิดนั่นเดี๋ยวนี้ นั่นไง นั่นไง สกิลมันลั่นเพื่อน เข้าใจไหม แค่ไม่ได้ใช้เผ่ามนุษย์ที่มันจะสามารถล็อกสกิลแล้วมัน V4 ตอนเปิดเผ่าได้นะ <coughs> โอเค เขาอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวผมจะไปหาเขา โอเค ผมจะลองมาอยู่ที่โลก 1 แล้วเจอผู้เล่นเลเวล 2450 แต่เขาเล่นไม่เก่ง ผมก็จะกระทืบเขาจนตายนะ ไม่ใช่หรอก เอาค่าหัวมาประดับ เฮ้ย เพื่อน ผีหลอกวิญญาณหลอนเลยนะ เออ ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน จ๊ะเอ๋ สวัสดี ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน ปุ้ง พุ่งไปด้วยความเร็วแสง เราต้องไปดักหน้าเขา จ๊ะเอ๋ ไปโลก 2 ได้นะเนี่ย โอ้ เจ๋งใช้ได้ โอเค ผมจะ โอเค ไม่มีเสียงเพลง โอเค ผมจะลองไปที่เกาะ 35 ดูนะ ใช่ ซึ่งมันก็เปลี่ยนเลเวลแล้วนะ ตอนแรกผมรู้สึกว่าน่าจะ 30 นะ เมื่อก่อนอะนะ มันน่าจะเลเวลแค่ 30 กว่าๆ เองทุกคน แต่ปัจจุบันมันกลายเป็นเลเวล 35 ไปแล้ว อือฮึ แต่ไม่เป็นไร แล้วใครมาตีอะไรวะเนี่ย เออ มีสิ่งมีชีวิตไหม ขอสแกนหน่อย อ๋อ นั่นไงสิ่งมีชีวิต ไปคุยกับรากมะม่วง อร่อย แป๊บหนึ่ง คนเซิร์ฟนี้เขาไม่พิมพ์แชทกันเลยเนี่ย โอเค ผมจะลองไปหาเขาดูนะ ไม่รู้อยู่เกาะอะไรนะครับผม น่าจะอยู่เกาะลิงละมั้ง มั้งนะ อ๋อ โอเค อยู่เกาะกลาง สวัสดีอากูสยาง สวัสดีคุณอากูสยาง อุ้ย อุ้ย อยู่เกาะลิงเพียบเลย ไม่กอด <gasps> ผลแสง เดี๋ยวเขาว่าอะไร เกมผมสูงที่สุดในนี้นะ ล่าไปก็ไม่มีประโยชน์ เกมผมจะไม่ล่าเขานะ ยกเว้นเขาจะเปิดก่อน ใช่ ผมก็ค่อยกระทืบเขาตาย สวัสดีมารีน สวัสดีคุณมารีน แล้วเขาวาร์ปได้ Oh my god คุณมารีน คุณใช้สกิลมาเป็นอย่างนั้นหรือ เอาวะ ผมวิ่ง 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 เผ่าแห่งความเร็ว Oh my god เผ่ามิง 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 พูดถึงเผ่ามิง ผมเคยเจอเผ่ามิงเทียร์ 10 นะ ไม่ใช่ มันท้าสู้กับผม และสิ่งที่เกิดขึ้นคือทุกคนคิดว่า ผมจะโดนเผ่ามิงตบตายอย่างน่าสงสาร ไม่ครับ มันกลายเป็นฝ่ายวิ่งหนีผมแทน แล้วผมก็ตบเขาตายแทน ใช่ แล้วก็ได้ แต่เหมือนรู้สึกว่าจะไม่ได้ค่าหัวแล้วมั้ง แป๊บนึง เก็บผลกิโลมา เดี๋ยวพาตัวเองรหัสเลาะ ใครวะนั่นน่ะ อ๋อ ปีกนกพิราบ ผลนกพิราบ สู้ๆ เพื่อน ฉันรู้ มันลำบาก พยายามหน่อย เฮ้ย กอริลลามันเลเวลขึ้นแล้วเนี่ย เฮ้ย กอริลลา เอ้ย ดู ทุกตัวในเซิร์ฟนี้มันเลเวลขึ้นหมดเลย จริงๆ มันก็เลเวลน่าจะขึ้นตั้งนานแล้วแหละ แต่ผมแค่ไม่สังเกตเห็น ผมจะลองไปยิงหนังกระติกใส่มารีนดูนะ นี่มารีนขอสู้หน่อย โป้ง What the heck นัดเดียวตายเลยหรือ เดี๋ยวนัดเดียวมันตายเลยเหรอเพื่อน นี่แค่ 102 เองนะ เดี๋ยวถ้ายิงใส่มันมันจะเท่าไหร่แล้ววะ ยิงใส่มันแค่ 93 เอง เอ้ย เลเวล 20 ได้อัพเลือดบ้างบ่ เขาได้อัพเลือดบ้างไหมเนี่ย ยิงไอ้นี่ตั้งสองทีกว่าจะตายนะ ยิงเพลเยอร์ บิเดียวตาย บางคนกับรับม่วงเลย เครื่องฮาคิมันก็คงจะแรงอยู่แล้วมั้ง เซิร์ฟนี้ไม่ค่อยมีใครที่น่าจะสู้ผมได้นะ โอเค ผมจะลองวนเวียนอยู่ในเซิร์ฟนี้แหละ เขาโดนเอาหนังกระติกยิงไป ปิ้วตายคาที่ เอ้ย แรงอยู่ เอ้ย อย่าบอกว่าอัพสายผลเนี่ย ถ้าอัพสายผลอย่างเดียวนี่อยู่ยากนะ อ๋อ น่าจะอัพเลือดด้วยแหละมั้ง แต่ทำไมเขาโดนยิงนัดเดียวตายเลยวะเนี่ย โอเค ในเซิร์ฟนี้มันก็มีแต่เลเวลน้อยๆ นะครับผม เมื่อกี้นี่หาวนะ จะช่วย เจนี่ เอาไป เอาไป ฟาร์ม ยูฟาร์ม ไม่ใช่ไอฟาร์ม เออ จะใช้คอมแบทหรือจะใช้ปิกโน เอาบ้านลิงซาบาลูโดใส่ เอา ตายไหม ไม่ตาย เออ เจ๋ง รอดได้ วี บินแบบอิสระ ว้าว โอเค ย้ายเซิร์ฟดีกว่า เพราะอะไร หน้าเนี่ย มาพีทฟุตแน่เลย เพราะฉะนั้น ไม่ ล่วงหน้านะครับ ผมรู้ทันนะ คนเหล่านี้เขาจะมาขอผลคุณ ถ้าเขาฟังไม่ออกก็ตอบโนไปแทน อย่านะ มันจะท้าต่อยกับผมหรือ ได้ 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 อ๋อ โอเค เขาไม่เปิด แค่เปิด เขาน่าจะกดเปิด PVP เจ ยึกยือยึกยือนักใช่ไหม โป้ง สวัสดีครับ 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 ซับสไครบ์ช่อง nine-sai-free <laughs> พูดปุ๊บออกปั๊บ โอเค เขาน่าจะกลัวผมมั้ง มั้งนะ แต่เขาก็พอสู้ได้อยู่นี่หว่า คือแบบกดเปิด PVP มือเขาน่าจะไปโดนเหรือมั้ง น่าจะแบบเปิดอย่างเงี้ย แล้วก็เผลอคมไปโดนอ่ะ เหมือนผมเลย แล้วเขาแบบช็อกนะ คิดว่าผมจะมาฆ่าเขา แต่ผมไม่ได้มาฆ่าหรอก แค่มาดู โอเค ว่างเปล่า โอเค เดี๋ยวผมจะลองย้ายเซิร์ฟไปหาคนที่เขาพิมพ์เยอะๆดูนะ แล้วผมก็จะไปลองอยู่ตรงนี้อยู่นะ แล้วก็จะลองอยู่เฉยๆดู โอเค let's go โอเค ในเซิร์ฟนี้ มารีนเหรอเพื่อน โอเค สวัสดี ฉันไม่อยากมีปัญหากับแกนะ ไม่ว่าด้วยกรณีอะไรก็ตาม โอเค ตอนแรกเขาเหมือนจะเปิดผมนะ แต่พอผมยกการ์ดขึ้น นั่นแหละ พร้อมใส่ สรุปไม่เปิดนะครับผม แค่มาดูเฉยๆนะ หรือว่าเขามองเห็นไอ้ข้างบนหัวผมว่า มองเห็นหมวกลิมินดาที่ผมไปตีมา น่าจะเป็นไปได้อยู่นะครับผม โอเคเซิร์ฟนี้ก็ไม่มีใครที่จะสู้ผมได้แล้วเพราะว่า หรือว่าเขาสู้ได้วะ ไม่ลองไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปตามหา600,000ค่าหัว600,000นะ เรียกว่าอะไรละ600,000ความจำสั้นโอ้โห ลืมเนี่ยโอ้โหเจริญพรเลยญาติโยม โอเคผมจะหา600,000 600,000อยู่ใสเฮ้ยแต่ตรงนั้นคนเยอะดี ไปหาซะหน่อยดีกว่าว่ายน้ำไปหาด้วยความรู้แสง Hello guys เห็นสีแดงกับสีขาวสีน้ำเงินนี้นึกถึงนโปเลียนเลย พูดถึงนโปเลียนช่วงนี้มันยิ่งมีมีมอยู่ด้วย เฮ้ยเรื่องมึงทำอะไรข้างล่างเนี่ยเพื่อน มาขึ้นไปเป็นเพื่อนกับเขาข้างบนเลย โอ้ไม่อะ เดี๋ยวส่งไปเกิดให้ เออหวัดดี player เออ หวัดดี player player อ๋อนั่นไง กำลังฟาร์มอย่างน่าสงสารนะครับผมถามว่าทำไมถึงน่าสงสาร นั่นแหละก็ตรงๆเลยนะ นั่นแหละ เออ เออ เจ๊ปเลย โอ้ว้าวผลบอม ตายอย่างน่าสงสาร เฮ้ยฟาร์มมาคีสังเกต ชิวๆ ขอข้างบนมีหนึ่งคนนะ ผมจะไปดูข้างบนนะครับผม ข้างบนคือใครเอ่ย ใช้ผลอะไรเอ่ย เอ้ยมีสองคนด้วยบ่ะ เอ้ยยูเดี๋ยวมึงจะเอาจริงเหรอเพื่อน เดี๋ยวเขาจะงัดกับอ๋อตกใจหมดเลยคิดว่า700แห่ได้แค่110โป่ง ไปคุยกับลากม่วง เพื่อนจะผลอะไรอยากรู้จัง เพื่อนแสดงผลหน่อยอ๋อแม็กมาโอเคไม่ต้องแสดงก็ได้ โอเคแล้วว่าแต่บอสเยติมันโดนผม เอาหนังกระติกยิงแล้วก็ปิวหายไปไหนแล้วอ๋อนั่นไง มาเพื่อนจะช่วยนายเองโป้ง อะ ขอโทษ ฮะสวัสดีทำอะไร เพื่อนเร็ว นายรีบขึ้นมาตีเร็ว นายไม่ตีฉันเอาอะนะ เออ เร็วเพื่อน เร็ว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  ตี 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 เร็ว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  ตี ตี เพื่อน เร็วเร็วเร็ว ครึ่งหลอดแล้ว สู้สู้ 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 เพื่อน สู้สู้ สู้สู้ เดี๋ยวตายหรอก อันเนี้ยตายของจริงด้วย <laughs> โอ้ไม่นะ บอสเยติกำลังจะตายอย่างน่าสงสาร โอ้ เป็นไงบ้าง ได้ไหม เหมือนร้านเขาถามว่าได้แบบ XP ไหม สวัสดี อากูสยาง ขอฟันหนึ่งทีได้ไหมจ๊ะ โอเค ถือว่าเจ็บอยู่ งั้นขอยิงด้วยหนังกระติกมหาปลัย เออ เซิร์ฟ ฮัลโหลเซิร์ฟ ฮัลโหลเซิร์ฟ ฮัลโหลเซิร์ฟเวอร์ เดี๋ยวทำไมเซิร์ฟเป็นงี้วะเนี่ย ก็ปกตินี่หว่า โอเค ผมว่าผมไม่ต้องลงมือแล้วแหละ ฆ่ามันลูกสมุน เยี่ยมมาก มึงเป็น SS ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวทำไมเขาถึงยืนนิ่งอยู่อย่างนั้น ใช้แมกมานะครับผม ไอ้นี่ฟัน NPC เหมือนฟันเขาเลย นี่ไงมาแล้ว เร็วเพื่อน ไปฆ่าตัวนั้น นั่น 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 ตัวนั้น นั่น เตะเอามาให้แล้วเนี่ย เร็ว ฆ่ามัน เออ ไม่ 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 ไม่ใช่ตรงนั้น นี่ ข้างหน้า ข้างหน้า อยู่ข้างหน้า You see me? In front of เพื่อน in front of เออ นั่นแหละ ใช้ดาบฟันหรือใช้ผลแมกมาฟาร์มก็ได้ แต่มีคน โอ้โห ทำไมค่าหัวมันลดหมดเลยวะเนี่ย ฮะ ยิงเท้าซะเลย โอเค โลก 1 เหมือนว่าจะไม่ค่อยมีค่าหัวสูงๆนะช่วงเนี้ย ถ้าอยากโดนล่าค่าหัวของจริงก็ต้องไปโลก 2 โลก 3 ประมาณนั้นนะ ถึงจะมีค่าหัว เขาโดนเมโนซ่าสาปหรือ เขาโดนอะไร ทำไมเขาถึงแบบหยุดนิ่ง ไอ้นี่ก็ตีจังเลย ไปคุยกับรากมะม่วง Are you okay? แป๊บหนึ่ง อยู่กำลังจะพิมพ์เลยว่าอยู่โอเค สวารุดูออกหายไปแบบหน้าตาเฉย ไปหา 400,000 กันเถอะ โอเค let's go ผมจะไปหา 400,000 นะครับผม ว่าแต่ โอ้ คนนั้น ชื่อเขาโผล่ขึ้นมาเป็นคนแรก โอเค ผมกำลังขับเรือมาหา โอ้ หวัดดีเพื่อนเอ๋ย เพื่อนเอาจริงดิ จะไม่ได้ต้องการเลยแก ว่าแต่เกาะลิงสมัยนี้คงไม่ฮิตกันแล้วหรอมั้ง เขาก็เลยน่าจะไม่มากันแล้วนะครับผม จริงด้วย เกาะลิงน่าจะไม่ฮิตแล้วนะ เมื่อก่อนจำได้มาคนโคตรเยอะเลย โอ้ my god อ่าฮะ อยู่กันโคตรน้อยเลยเกาะลิง มีแค่ NPC โอ้ เจริญ แล้วว่าแต่ 400,000 เฮ้ย เดี๋ยวใครวะนั่น โอเค ช่างอันนั้นก่อนเถอะ เดี๋ยวผมจะไปดูเขาก่อนนะ อยู่เกาะเริ่มต้นหรือเปล่าเนี่ย ดูทรงน่าจะใช่นะครับผม จริงๆด้วยเกาะลิง เอ้ย ไม่ใช่เกาะลิงเว้ย พูดผิด เขาอยู่เกาะเริ่มต้นนะครับผม ผลควัน เพื่อนระวัง ระวัง เดี๋ยวโดน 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 ใจเย็นๆ ระวัง ระวัง โอเค เข้าไปแล้วนะ อุ้ย เฮ้ย มีคนเกิด เฮ้ย 2 ล้านมา มาเพื่อน ได้เวลาที่ฉันกับนายจะ PVP กันแล้วสินะ มนุษย์แป้งฝุ่น เฮ้ย โอ้ 2 ล้าน 2 ล้าน 2M 2M มานี่ 2M มานี่ 2M here we go here we go come on come on come on baby ให้คุกกี้ทำไหนกัน โอ้ ว้าว 2M สวัสดีสอง โอ้ มึงก็ไปซ่ากับเขาจังเลย โอเค อะ เจ๋งมากเหรอ เจ๋งมากอะวัยรุ่น อาเจ๋ มึงอยู่ไหน โอ้ หวัดดี 2M มาคุยกับเราม่วงๆ ไว้เช้าเถียมไม่มาตายของเจ้า โอหังไงเข้ามา อ้าว โอ้ว้าวได้ค่าหัวฟรี อร่อย แล้วว่าแต่ 2M อ้าว 2M หายไปอย่างน่าสงสาร อ๋อ นั่นไงคนที่ตีผมเมื่อกี้นี้ ที่เขาใช้เท้าเตะผมอะแบบเหมือนขู่อะแล้วก็ตอนนี้ก็ได้ไปคุยกับลำม่วงแล้วเอ้ยอันนี้ไม่ใช่นี่หว่า โอ้หวัดดีมารีน เออเซิร์ฟเวอร์ระเบิด โอ้ my god พระเจ้าช่วยกูเป็นไร โอ้ เกิดมาโลกใหม่แล้วนะครับผม เอ้ย เดี๋ยวว่าฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่คุณคือใคร อย่าคิดจะเปิดผม โอเค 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 ไปละ โอ้ my god โอ้ my god แต่เป็นโอ้ว้าว โอเค please food เอ้ย เดี๋ยว please food มาจากไหน โอ้ยโอ้ยเอ้ยวัยรุ่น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  Surprise motherfucker มาวัยรุ่น Let's go, come on, come on, fight, come on, fight. อยาก fight เดี๋ยวจัดให้นะครับผม อยาก fight นักใช่ไหม จัดไปดิครับพี่ มามามา อ้าว ตายวะเหรอ เพิ่งรู้ตายเร็วขนาดนี้ โอ้ my god เอ้ย เดี๋ยวไม่ใช่นี่หว่า คนละคนกัน อ้าวเอาโอ้ตกใจหมดเลยคิดว่าเขาจะกลับมาซะสู้อะไรผมไม่ได้หรอกผลภาคกับแม็กมาเลยจะสู้กันมึงคิดผิดขั้นมหันต์เลยเพื่อน เพื่อนเอ๋ยสนใจจะรอบสองไหม เอาแล้ว อ๋อเขาย้ายก่อนนะ ขอติดเรือไปด้วยคน ติดเรือด้วยคน ขอติดเรือไปด้วย ติดเรือไปด้วย <laughs> ไม่ต้องห่วงเพื่อน นายมีพระ นายจะโชคดีเพื่อนเจ้าฉัน believe me นายมีพระนายจะโชคดีเพื่อเป็นสิริมงคล เดี๋ยวเออเดี๋ยวใครว่านั่นอะเอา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 น้ำแข็งน้ำแข็ง น้ำแข็งอายุโอเค น้ำแข็ง ขอน้ำแข็งใสหนึ่งแก้ว ขอน้ำแข็งใสหน่อย ขอน้ำแข็งใสหน่อยเพื่อน H A H A ฮ่าโอเคโอเค ชื่อเขานะอ้าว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 เขาลง 2.3M เขา2.3M ไม่แน่ใจนะว่าคนนั้นหรือเปล่าเออแล้วว่าแต่55ไปไหนแล้วอ๋อนี่ไง 2.3M น่าจะอยู่ฝั่งนั้น จริงๆด้วย แล้วผู้ใช้เนี่ย คุณคือผู้ใช้ ผู้ใช้ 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 ผู้ใช้วะ แล้ว 55 หายไปไหนแล้ว โอเค โอ้ย เดี๋ยวใครวะนั่นน่ะ โอ้ หวัดดี Hello guys. Hello. Hello guys. ขอติดเรือไปด้วยคน ขอติดเรือไปด้วยสิเพื่อน เบคอนน้อย เบคอน จะไม่ได้มาแย่งเรือแก ใจเย็นเพื่อน เพื่อนใจเย็น ฉันไม่ได้มาแย่งเรือคุณ ไม่นะ โยมไม่นะเพื่อน ใจเย็น ฉันไม่ได้มาแย่งเรือ ฉันมาด้วยสันติ แล้วมดมันไต่อะไรข้างฝากำแพงผมวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ในห้องผมไม่เคยมีมด แล้วมันมาจากไหน เฮ้ย เดี๋ยว มาจากไหนมด อันนี้ในชีวิตจริงนะ โอเค มันไปแล้ว What the heck? มึงมาจากไหนเพื่อน โอ้ ว้าว ใช้ผลบอม อะไร โดนย่ำกระหม่อมหน่อย อุตส่าห์ไม่เปิดแล้วนะ เป็นคนดีแล้วไม่ชอบ หรือว่าเขาจะมาสุ่มผล นั่นไง จริงๆ แล้วเขาน่าจะมาสุ่มผลแน่เลย เอ้ย เดี๋ยวเพื่อนๆ อย่าเพิ่งสุ่ม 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 แป๊บนึง ถ้าเขาจะสุ่มผลเดี๋ยวผมช่วย โอ้ ไม่ได้ อยู่ในสถานะคอมแบท น่าจะสุ่มผลได้แหละมั้ง เพื่อนเอาไง เอ้ย ใครว่านั่นน่ะ กี้ผมจะไป ไม่สนใจเขาละ ไปละ บาย เขาว่านั่นน่ะ ใช่ไหมผลิต ผมจะลองตอบเป็นภาษาไทยนะ ไม่รู้ว่าเขาอ่านออกไหม ไม่เว้ย ไม่ ไม่ ไม่เอา ส่งผลให้หน่อย No. มีเลเวล 10 มึงก็ฟาร์มสิครับพี่ พี่ฟาร์มสิครับพี่ No. เพื่อนเยี่ยมมาก เพื่อนต้องพยายามด้วยตัวเองเพื่อน เราไม่พยายามเราก็ตายง่ายสาแหละในโลก Blox Fruits เนี่ย เพื่อนเอางี้ นายก็ฟาร์มสิเพื่อน นายฟาร์มเพื่อน คุณเข้าใจคำว่าฟาร์มไหม Please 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 ผมจะตอบไป No. มึงก็เห็นอยู่เนี่ยว่าคำว่า no เนี่ย No.
Juice WRLD น่าจะแบบทำไมอะไรพวกเนี้ย No No money. My list coming. Bruh. ไหนลองสุ่มดู เออ เก่งเก่งเก่งทำสุ่ม แล้วก็จะลองพิมพ์ OMG ซึ่งมันแปลว่า Oh my god แต่อันนี้ย่อ No money แต่สุ่มผลได้คืออะไรวะ แล้วเขาก็จะมากระโดดดองๆใส่ผมแน่เลย Wow, this is so epic. Wow. โอเค เขาจะไม่กระโดดดองๆใส่ผมใช่ไหม ไม่กระโดดแหละ ไม่กระโดดแหละ แต่ใครมา ใครมา ใครมา อ๋อ โอเค ผมจะดูก่อนนะว่าเซิร์ฟนี้ โอเค คงไม่มีใครน่าจะสู้ผมไม่ได้ ใช่ไหม เขาจะมากระโดดดองๆใส่ผมแน่เลย นั่นไง จริงๆด้วย กระโดดดองๆ เอ้ย หยุดเลยนะ นักกระโดดดองๆ โน เพื่อน ได้โปรด สงสารเงินข่อย ข่อยมีแค่ 1,600,000 เอง <laughs> คนหนึ่งจะเป็นซูลูซาไกละ This is annoying แปลว่าอะไร ระบอก is อ่านไม่ออกครับ เจริญ เออ เอ้ย ใคร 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 พลังอันสิ ไปคุยกับรากมะม่วง ได้นะ ไปคุยกับรากมะม่วง ไม่เว้ย ไม่รับ One shot. Come on, please, come on, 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 baby. ให้คุกกี้ทำลายกัน อย่านะ ไม่ต้องมาพี่พูดอีกคนนึงเลย มีผลแสงใช้แล้ว มันดีอยู่แล้วเพื่อน ไหนเพื่อน มึงจะได้ผลอะไร มา จะจ่อหัวให้ มา มึงได้ผลอะไรวัยรุ่น แรงใช้ได้นั่นน่ะ เฮ้ย เดี๋ยว มึงต้องการผลไปไหนวะ อ๋อ หวัดดีเพื่อน โอ้ ว้าว นายมีผลเลิฟ ฉันมีผลมังกร พันธมิตร โอ้ หวัดดีเพื่อน ฉันพันธมิตรเหมือนได้ ฉันพันธมิตรเหมือนได้ โอ้ my god เออ หวัดดีเพื่อน แป๊บนึง อีกผลหนึ่ง อีกผลหนึ่ง แป๊บนึง แป๊บนึง นี่ แป๊บนึง แป๊บนึง เพื่อน เพื่อน เราพันธมิตรกัน เออ พันธมิตร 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 เพื่อน พันธมิตร พันธมิตร คนไทย แป๊บหนึ่ง ใช่ พันธมิตร โอเค ยอมรับก็ได้ โอเค เพื่อน
โอ้ ว้าว เขาเป็นเพื่อนผมแล้ว ว้าว โอเค เป็นเพื่อนผมแล้ว แล้วคลิปผมก็จะยาวเกินไปซะแล้ว แล้วผมก็จะไม่มีคนดูอีก
มีภาพไหม ไม่ ไม่มี เดี๋ยว ทำไมโทรศัพท์มันชอบฉลาดกว่าผมวะเนี่ย ไม่ แป๊บหนึ่งเพื่อน โทรศัพท์บางทีมันจะฉลาดกว่าผมวะเนี่ย
ไม่ โอเค เพื่อนไม่มี มีสัน ใช่ ใช่ เรามีสัน เรามีสัน ใช่แล้วเพื่อน เรามีสัน เควกวูด
To the earthquake เฮ้ย เพื่อน นายไม่สามารถแอคชั่นได้หรอกนะ หรือถ้าเขาไม่แอคก็นั่นแหละ ก็เก็บเอามาโชว์ผล เพื่อน เอ้า ไม่ทราบว่านายมีผลอะไรวะ ผลพระไหม มีไหม มีไหมวัยรุ่น มีไหม แต่ผมไม่พิมพ์ โอ้โห เจริญ หยอก หยอก ขี้เข้าหัวกลุ่ม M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  โอเค กลับโลก 2 ละ เกมจะพิมพ์แบบภาษาคนนะ บาย บาย คือคนปกติก็จะพิมพ์แบบบายสั้นๆ อันนี้บาย แบบบาย แบบลา แบบลาแล้วลาลับเลย โอเคแล้ว เอาจริงดิ มาแค่ขอผลแค่นี้ก็กลับกับผู้หญิงคนนั้นอะ เอาจริงดิ นั่นจริงจริงด้วย เขามาแค่ขอผลแล้วก็กลับไป ห่วย ทำไมถึงไม่ฟาร์มเอง โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ แล้วผมมาตามคนที่โลก 1 ก็มานานขนาดนี้เลยหรือ